สวัสดีครับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะครับผมหนุ่มบาสเมืองหนองบัวลำภูครับมื้อนี้มากิน ข้าวต้มครับผมในบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คือเก่าแล้วครับอันนี้ก็ สิสี่ห้าโมงแล้วนะครับ มื้อนี้มากินครับผม ข้าวต้มจวดเลยครับผม มีหยังกินอันนั้นเนาะครับ นี่ บ่ออกไปไสครับผมเฮ็ดกินอยู่ห้อง แซ่บๆครับ อันนี้ไก่นะครับแม่นหมูนะครับ นี่เนื้อไก่ครับ แครอทครับ ไข่หน่วยหนึ่ง กินแบบบ้านๆเฮาแหล้วเนาะ นี่ ใส่บักพริกจักหน่อยครับผม เพิ่มอรรถรสมัน จวดๆครับ กินข้าวแลงนำกันครับ ยังร้อนอยู่เลยครับผม ลวกลิ้น
ร้อนแล้วบ่ค่อยค่ะ นั่นแหละ
ร้อน ฆ่าเชื้อนะครับ อิหยังหลายครับผมบ่ออกไปไสมื้อนี้ นอนอยู่ห้อง อย่างเดียว หลับตื่นๆอยู่นี่เนาะครับ
เพราะว่าหยุดเชื้อช่วยชาติว่า
นโยบายประยุทธ์นะครับ หยุด เชื้อนะครับ ช่วยประยุทธ์จักหน่อยครับผม ประยุทธ์บอกว่าไม่ออกไปไสเนาะครับ แล้วโรงงานก็บ่ปิดจักเที่ยครับผม นี่แหละปัญหามันครับ หม้องมันสิแพร่กระจายหลายครับ วันหยุด สบายสบายครับผม กินข้าวต้ม เรากิน ไม่ไปเรื่อยๆนะครับ กินอย่างเดียวจำเจแล้วมันก็ บ่แซ่บนะครับเกินกินจำเจนะครับ กินอย่างเดียว เราเฮ็ดอิหยังซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยครับ มันก็เป็นการน่าเบื่อนะครับ เราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาม
ไข่ก็แพงว่ะ ไข่ใส่หน่วยเดียวไข่ยังแพง
ไข่อยู่ เมืองชลบุรีก็แพงแพงนะครับผม อย่าไปถามแพงละร้อยแปดสิบพุ่นครับผม แพงคัก ไข่ยังว่าแพงคักขนาด ครับผมน้ำครับเนี่ย เนื้อไก่ครับมันเนื้อหมูครับ ไก่ไก่ล้วนๆครับ
ซื้อมาแต่
เนื้อ อกไก่ครับ ซื้อมาตุนไว้แต่โดนแล้วล่ะครับ แต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ วันเสาร์ก่อนนะครับผม ไปแมคโครมา ได้มา หลายโลเติบครับ
หม้องไก่
เฮ็ดไปเทียละอย่างครับผม กินนั่นกินนี่แน่มันก็แล้วไปครับผม
ซื้อมากินนี่ถ้วยส่ำนี้ห้าสิบบาทเด้
เดี๋ยวนี้มีแต่แนวแพงครับผมแฮ่งมันมีโรค โควิดมานี่ครับมีแต่แนวแพงครับ ภาวนาบ่ให้มันเป็นคือประเทศอื่นนะครับ แย่งกันซื้ออาหารครับ ที่ไทยเราก็ยังดีอยู่ที่ ยังมีเพียงพออยู่เนาะครับ คำใหญ่ๆโดดครับ ใส่หอมใส่
นี่จ้ะ
ผักทางซ้ายนะครับ ผักหอม ขึ้นหน่อย
เป็นสมุนไพรไทย แก้หวัดแก้ มีแห้งท้องครับมีแห้งท้องมีแห้งท้อง
กินฮ้อนๆ <coughs> แซ่บๆนะครับฮ้อนๆฆ่าเชื้อหน่อย